สวัสดีค่ะ มีข่าวดีสำหรับใครที่กำลังมองหางานสายการบินนะคะ โดยเฉพาะเลยตำแหน่งช่างอากาศยานค่ะ พอดีว่าบริษัท Royal Airport Services เนี่ยเขากำลังเปิดรับสมัครอยู่ เห็นว่าเปิดต้อง 4 อัตราแน่
ใช่ครับ เป็นโอกาสดีเลยครับสำหรับตำแหน่งช่างซ่อมบำรุงอากาศยาน หรือ Aircraft Maintenance นี่แหละครับ
แล้วคุณสมบัติหลักๆ นี้เขามองหาคนแบบไหนคะ
หลักๆเลยก็ต้องเป็นคนไทยนะครับ เพศชาย อายุระหว่าง 22 ถึง 35 ปี ต้องมีคะแนน TOEIC 450 ขึ้นไป
อ๋อ TOEIC นี่จำเป็นเรื่องการอ่านคู่มืออะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คู่มือส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าที่สำคัญมากๆเลยนะ คือต้องรู้เรื่อง Human Factor อะครับ ปัจจัยเรื่องคน แล้วก็ Safety Management System หรือ SMS
เรื่องความปลอดภัยล้วนๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ต้องเข้าใจว่าคนเราทำงานยังไงให้ปลอดภัยที่สุด มีระบบอะไรมารองรับบ้าง สำคัญมากครับงานนี้
แล้วพวกความรู้เชิงเทคนิคอื่นๆล่ะคะ
ทำตามขั้นตอนเป๊ะ
ค่ะ แล้วเวลาทำงานเป็นยังไงคะ
ๆ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็น ส่วนเงินเดือนอันนี้ตามตกลงเลยครับ
สรุปหน้าที่หลักๆ ก็คือดูแลการซ่อมบำรุงให้เครื่องบินปลอดภัยพร้อมบิน
ถูกต้องครับ ต้องดูทั้งตามกำหนด แล้วก็พวกงานด่วนนอกกำหนดด้วย ต้องเช็คให้แน่ใจว่าเครื่องอยู่ในสภาพสมควรเดินอากาศจริง ๆ ติดตามแก้ปัญหาข้อบกพร่องต่าง
ค่ะ มีตรวจระบบทดสอบเครื่องยนต์ด้วยไหมคะ
ๆ มีครับ ตรวจสอบการทำงานระบบต่างๆ แล้วก็อาจจะมีทดสอบเครื่องยนต์หรือ Engine Run บ้าง แต่เฉพาะคนที่ได้รับมอบอำนาจและมี Type Rating นะครับ
แล้วสวัสดิการล่ะคะ
ก็มีครบครับ ประกันอุบัติเหตุ ประกันสังคม มีการฝึกอบรมให้ด้วย มีโบนัสแล้วก็ปรับเงินเดือนประจำปีครับ
โอ้ครบครันเลยนะคะ ถ้าใครฟังอยู่แล้วสนใจ คุณสมบัติได้ต้องทำยังไงต่อคะ
ง่ายๆเลยครับ ส่ง CV กับ Resume ไปที่อีเมล sathit@royalairport.co.th หรือถ้าอยากถามเพิ่มก็โทรไปได้เลย 02 504 3599 หรือเบอร์มือถือ 091 164 5595
ชัดเจนเลยค่ะ ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากทำงานด้านนี้ เป็นส่วนสำคัญของความปลอดภัยการบินเลย
ใช่ครับ น่าสนใจมาก แล้วมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า นอกจากคุณสมบัติเป๊ะๆที่เขียนไว้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีคุณสมบัติหรือทักษะอะไรลึกๆ อีกไหม ที่ทำให้ช่างคนหนึ่งโดดเด่นขึ้นมาได้ในงานที่ต้องรับผิดชอบความปลอดภัยทุกวันแบบนี้
ก็น่าจะวนกลับไปที่เรื่อง Human Factor กับทัศนคติที่ถูกต้องต่อระบบความปลอดภัยที่คุยกันตอนแรกนะคะ
ใช่เลยครับ น่าจะประมาณนั้นเลย
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สมัครได้เลยที่ลิงก์ที่เราให้ไว้ในช่องคอมเมนต์นะคะ
ครับผม แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารตำแหน่งงานดีๆ น่าสนใจแบบนี้อีก ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกันครับ